ยังไง
อ๋อโอเคครับ <coughs> ไม่มี
ตีกันไปแล้ว ไม่มี
ครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวถือเองก็ได้
ครับ
พอไหมอ่ะพี่บอยกับเรื่องราวในอดีตที่เคยเกิดขึ้นตอนนั้นคุณภรรยาโพสต์บอกวินเตียงหักอะไรเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นพี่ตอนนั้น
โห อ๋อครับ ก็ตอนนั้นก็ หนึ่งผมทำงานเกือบแทบทุกวันครับแล้วก็ไม่มีเวลาแบบว่าอยู่กับดาวินอะไรเงี้ยครับแล้วก็ภรรยาก็คุณกิฟต์เนี่ยเขาก็เลี้ยงลูกเองอะไรเงี้ยเราก็เลี้ยงกันเอง
อืม อ่า อืม
ก็อาจจะเกิดแบบว่าเฮ้ยน้อยใจเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราไปทำงานบ่อยอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้อยู่บ้านแล้วก็อยู่กับดาวินอะไรเงี้ยครับ
อืมแต่เหมือนตอนนั้นที่เขาโพสต์เหมือนมันประมาณแบบมันดูรุนแรงมากเลยอะไรเงี้ยแบบอย่าเพิ่งมาถามฉันอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาก็เป็นแบบว่าอารมณ์ผู้หญิงนะฮะเขาก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะขี้งอนขี้น้อยใจครับก็เป็นเรื่องปกติคือเราก็รับได้แล้วคือหลังจากที่เขาแบบว่าเฮ้ย
อืม อืม
อะไรนะมาวีนมาเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เฮ้ยไม่รับงานเลย
เออ
เราก็ไม่รับงานเลยเราก็อยู่กับเขาเต็มที่เลี้ยงลูกเต็มที่เลยครับครับ
เออ เออซึ่งหลังจากนั้นก็คือดีกันไม่ได้มีปัญหาอะไร
ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับก็เตียงยังดีอยู่ครับไม่หักครบสี่เตียงเอ้ยครบ
อืม
เออ
สี่ขา
อ๋อ
ครับผม
เออ
แต่คือได้แบบเคลียร์กันเปิดใจคุยกันเลยแบบจริงๆจังๆไหมว่า
ก็ที่จริงแล้วเราก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วทุกวันนะครับเรากลับบ้านมาเราก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่มีปัญหาอะไรครับทุกวันทีก็ happy in love ดีครับ
อืมอืมอืมอย่างพอตอนนั้นเองข่าวมันออกมาหลายคนก็มองว่าเออหรือว่าเจ้าชู้หรือเปล่าไป
ครับ อ๋อไม่ครับดูหน้าผมครับ รักเมียครับ
เออ
<laughs> ไม่ครับไม่เคยคิดนอกใจครับผม
เออ
รักเดียวใจเดียวครับ
ค่ะพอหลังจากเรื่องนั้นจบไปก็อัพรูป
ฮะ ก็ปกติเลยครับ
คู่กันค่อนข้างถี่เหมือนกันเนาะ
ก็ใช่ครับจริงปกติผมก็ลงรูปเขาตลอดนะแต่บางทีเขาแบบว่าไม่ค่อยแต่งหน้าไม่ค่อยอะไรเขาก็ไม่อยากถ่ายอะไรเงี้ยครับถ้าวันไหนเขาแต่งหน้าเขาจะเอาละเฮ้ยถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยเราก็มีรูปลงครับ
อืม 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 อืมอืม อืม เออ
แล้วอย่างนี้มันมีข้อตกลงอะไรกันไหมครับว่าแบบให้รับงานน้อยลงหรือเปล่าแบบ
อ๋อไม่ครับไม่ครับก็คือช่วงแรกๆอาจจะแบบซึ่งผมเองก็เลี้ยงลูกเองอะไรเงี้ยครับก็จริงๆมีงานเข้ามานะแต่เราก็อยากรับนะแต่เราแบบ
อืม
เราก็ต้องทุ่มเทให้กับครอบครัวก่อน
อืม
ครับซึ่งตอนนี้ก็ดาวิดเริ่มโตแล้วผมก็รับงานได้เต็มที่แล้วครับก็
อืม
คุณกิฟภรรยาเขาก็ไม่ได้มาน้อยอกน้อยใจแล้ว
อ่า
ครับผม
เออคนแรกโตแล้วคนสองจะมาเลยไหมคะหรือไง
คอยดูครับ
เออ <laughs> เอา
คอยดูคอยดูคอยดูรอฟังข่าวดีนะครับ
เอาจริงเหรอแสดงว่าเราใจเราก็คืออยากมีอีกคนอย่างนี้เหรอ
รอ เดี๋ยวรอดูแล้วกันฮะก็อยากมีครับอยากมี
อืมอืมแต่อาจจะเป็นเร็วๆนี้เดี๋ยวต้องรอดู
เร็วๆนี้ไม่บอกดีกว่าครับเดี๋ยวเรารอรู้ดีกว่าครับ
เออ เออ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 อ่ะโอ
นะฮะ
โอเคเรียบร้อย
เคขอบคุณฮ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ะ พี่บิ๊กจ้า